วันนี้นะคะทางสภาพลเมืองสุรินทร์นะคะแล้วก็เครือข่าย ซึ่งสภาพลเมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นเครือข่ายของภาคประชาสังคมที่ทำงาน พัฒนาในจังหวัดสุรินทร์ของเรา แล้วก็มีการรวมตัวกันขององค์กรหลาย ๆ องค์กรร่วมกัน มีกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ทำในเรื่องของครอบครัวยิ้ม คือหมายถึงว่าการอยู่ร่วมกันในครอบครัวอย่างเป็นสุขนะคะ แล้วก็ทำเรื่องของพื้นที่นี้ดีจังก็คือหมายถึงว่า สร้างพื้นที่ให้เป็นกิจกรรมที่ทุกคนมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุข โดยเฉพาะอย่างวันนี้เนี่ยนะคะเราทำกิจกรรมลานเล่น ลานเล่นคือกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเล่นอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็สนุกเบิกบานใจนะคะ ซึ่งทางเครือข่ายสภาพลเมืองสุรินทร์เนี่ยก็ได้เดินทางไปหลายที่นะคะ อีกส่วนหนึ่งของ ทางสภาพลเมืองสุรินทร์ก็จะมีกิจกรรมของธนาคารเวลาสภาพลเมืองสุรินทร์ด้วย ซึ่งเป็นกิจกรรมของการรวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนเวลาและก็ทักษะกันนะคะ การรวมตัวกันครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเห็นว่า พี่น้องที่อพยพมาตามศูนย์พักพิงต่างๆเนี่ยจริงๆก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยมี อาจจะเรียกว่ามีความทุกข์นะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ที่ทุกคนเผชิญเนี่ยได้พบกับความสุขสักช่วงเวลาหนึ่งโดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ซึ่งเราคิดว่า พื้นที่ลานเล่นเนี่ยจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่ทำให้เด็กๆได้ สร้างสรรค์จินตนาการ แล้วก็ได้เล่นอย่างมีความสุข โดยเราเน้นว่าให้เขาได้สามารถที่จะ สร้างสรรค์กิจกรรม เช่นวาดรูปนะคะ หรือกิจกรรมตัวต่อแท่งไม้อะไรต่างๆที่เขาจะใช้จินตนาการของเขาเนี่ยได้อย่างมีความสุข ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เดินสายไปตามอำเภอต่างๆนะคะ ก็ไปที่ศูนย์น่าจะประมาณ 30 กว่าศูนย์แล้วแหละในการที่จะไปจัดกิจกรรมแบบนี้ให้กับเด็กๆ เพราะฉะนั้น มันก็มีทั้งกิจกรรมที่เราไปนำสิ่งของที่เป็นของใช้ที่จำเป็นไปบริจาคที่ศูนย์พักพิงต่างๆนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไปจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆ ได้มีพื้นที่ที่เขามีความสุข อย่างน้อยที่สุดเนี่ยในช่วงเวลา 10 กว่าวันที่เขาอยู่ ได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ในสิ่งที่เขารู้สึกอยากเป็น หรือว่าสิ่งที่เขานึกคิดเนี่ยได้แสดงออกมานะออกมาเป็นรูปภาพ ออกมาบางแห่งเนี่ยออกมาเป็น บทกวีสั้นๆ หรือว่าคำพูดสั้นๆเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค เราก็เข้าใจเด็กๆมากขึ้น แล้วก็อย่างน้อยที่สุดเด็กๆก็ได้ อาจจะเรียกว่าปลดปล่อยก็ได้นะคะ ปลดปล่อยความเครียด ซึ่งความสุขอันนี้เนี่ยคิดว่าไม่ใช่แค่เพียงเด็กๆมีความสุข ผู้ใหญ่ที่มาอยู่ในศูนย์เนี่ย ก็มีความสุขไปด้วย เห็นลูกๆหลานๆของเราได้ยิ้มแย้มแจ่มใสได้สนุกสนาน ผู้ใหญ่ก็มีความสุขไปด้วย ก็คลายความทุกข์ได้ช่วงหนึ่งละนะคะ ถึงแม้ว่าโอเค ความทุกข์ทั้งหมดเนี่ยมันจะสลายไปเมื่อเราได้กลับบ้านเนี่ยนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดในช่วงเวลาที่อยู่เนี่ยก็ทำให้เรา ได้มีความสุขช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจาก สถานการณ์คลี่คลายเนี่ยทุกคนจะได้กลับบ้านไปอย่างโดยเร็วนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คิดว่ากิจกรรมที่พวกเราทำอันนี้เนี่ย เราอาจจะมีกิจกรรมหลังจากที่ทุกคนกลับบ้านไปแล้ว อาจจะเป็นการไปเยี่ยมตามโรงเรียนที่เด็กๆได้อยู่นะคะ ว่าเด็กๆเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอย่างพื้นที่ที่นี่ดูเหมือนว่าจะมีทางจิกแดกหรืออะไรมาด้วยไม่ค่ะ ก็ ช่วงหนึ่งเนี่ยคุณครูเก๋คุณครูยอดอะไรต่างๆก็เคยไปทำกิจกรรมที่นู่น พอเห็นรถมาเด็กๆจำได้เลยว่าอ๋อนี่รถครูยอดมาอะไรแบบนี้นะคะ เราก็คิดว่าอันนี้ คือความสัมพันธ์ที่เราอาจจะเชื่อมกันในหลังจากที่ ทุกคนได้กลับบ้านไปแล้ว อาจจะมีช่วงเวลาที่เราลงไปทำกิจกรรมเหล่านี้อีกในโรงเรียนหรือในหมู่บ้านที่เขาอยู่ค่ะ ก็ ค่ะมันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พวกเราทำนะคะ แต่เราก็คิดว่าโอเค อย่างน้อยที่สุดเนี่ยทำให้เด็กๆมีความสุข แล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่กับเขาก็ได้มีความสุขเพลิดเพลินไปด้วยค่ะ
ก็คือหลังจากนี้ กลุ่มนี้ก็ยังคงดำเนินกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ดีๆนี้ต่อ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเห็นของกลุ่มของ เด็กๆผู้อพยพเนี่ยสีหน้าสีตาเขารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ โอ้ มันอาจจะต้องเรียกว่ามันบรรเจิดเนาะ <laughs> คือบรรเจิด คือเด็กหลายคนเนี่ย ดวงตาเขาสื่อประกายที่แบบว่ามีความสุขเนาะ คือมัน อันนี้มันก็เป็นความแช่มชื่นใจนะคะ แช่มชื่นใจทั้งพวกเราเองที่มาทำตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ผู้ปกครองที่เขานั่งอยู่เนี่ย เราก็เห็นดวงหน้าดวงตาของผู้ปกครองก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เราก็คิดว่า มันก็เป็นความสุขทางใจที่ทั้งเราเด็กๆผู้ปกครองได้มอบให้แก่กันและกันค่ะ โอเคค่ะค่ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ